ณ เมืองอังกูซานเดลเซอร์ในประเทศฟิลิปปินส์ เป็นเมืองขนาดเล็กที่มีความเงียบสงบ แต่สวยงามไปด้วยธรรมชาติ ป่าเขาที่ยังคงรกครึ้ม แม่น้ำลำคลองหลายสาย และทรัพยากรธรรมชาติอีกมากมาย ส่งผลให้เมืองเล็กๆแห่งนี้เป็นเมืองที่มีความเงียบสงบและสวยงาม โดยเฉพาะแม่น้ำลำคลองเปรียบประหนึ่งเป็นสายเลือดของชาวเมืองเลยทีเดียว ที่จะต้องพึ่งพาทั้งการสัญจร กินอาบ และการดำรงชีวิตต่างๆ จึงทำให้วิถีชีวิตของชาวเมืองนี้ไม่อาจจะแยกออกจากลำคลองไปได้เลย แต่ในคลองสายหนึ่งในลุ่มคลองแห่งนี้กลับไม่ได้มีชีวิตที่พึ่งพาสายน้ำที่เต็มไปด้วยความสงบสุขแต่อย่างใด กลับตกอยู่ในความหวาดกลัว ทนไม่กล้าที่จะออกเดินทางไปไหนมาไหน จนไม่กล้าแม้แต่จะใช้ตักอาบตักกิน นั่นคือของที่ชื่อว่าบุนาวัน ผู้คนในลุ่มน้ำแห่งนี้กลับตกอยู่ในความหวาดกลัวจระเข้ยักษ์ที่มีขนาดใหญ่ ที่วันดีคืนดีมันก็โผล่พ้นน้ำแล้วคาบร่างชาวบ้านดำหายไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้าน ชาวประมงที่ทำมาหากิน หรือแม้กระทั่งเด็กเล็กๆที่ลงเล่นน้ำในคลองสายนี้ ก็ตกเป็นเหยื่อคมเขี้ยวของเจ้าอสูรกายกระหายเลือดตัวนี้แล้วทั้งสิ้น จึงทำให้ความกลัวและความตื่นตระหนกปกคลุมลำคลองสายนี้ทั้งสาย ผู้คนต่างเล่าขานถึงความใหญ่ของจระเข้ตัวนี้ เป็นจระเข้พันธุ์น้ำเค็ม ที่มีความดุร้ายเป็นอย่างมาก และนับวันเจ้าจระเข้ยักษ์กระหายเลือดตัวนี้ ก็ไม่มีท่าทีจะลามือเลยทีเดียว ออกอาละวาดไล่กัดกินชาวบ้านและสัตว์เลี้ยง อยู่เป็นระยะระยะ จนชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนไม่เป็นอันทำมาหากินกันเลยทีเดียว จนนานวันเข้า ข่าวคราวของเจ้าจระเข้ยักษ์ตัวนี้ ได้ไปถึงทางการ ทางการท้องถิ่นจึงเข้าให้ความช่วยเหลือชาวบ้าน โดยการร่วมมือกับนักล่าจระเข้ทั่วประเทศ ระดมกำลังกันออกล่าเจ้าจระเข้ยักษ์ตัวนี้ แต่ด้วยความเฉลียวฉลาดของจระเข้ที่เคยโดนไล่ล่ามาอย่างเชิกโชนแล้ว เมื่อมีผ่านจระเข้และมีผู้ออกล่ามันอย่างเป็นจำนวนมาก มันจึงกบดานเงียบ หายไปอย่างไร้ร่องรอย ราวกับมันรับรู้ถึงการตามล่าในครั้งนี้ เวลาผ่านไปหลายวัน ก็ไร้ร่องรอยเจ้าจระเข้ยักษ์ จนทำให้ทีมล่าจระเข้เริ่มถอดใจ แต่ในที่สุดชาวบ้านที่โกรธแค้นเจ้าจระเข้ยักษ์ตัวนี้ จึงได้เข้าร่วมทีมล่า ระดมกำลังกันเฝ้าทั้งลำน้ำคอยจับตาความเคลื่อนไหวของเจ้าจระเข้ยักษ์กระหายเลือด ตลอดวันตลอดคืน และแล้ว ในวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เจ้าจระเข้ยักษ์ก็ออกจากที่กบดาน ทำให้เผยตัวออกมาให้ทีมล่าจระเข้เห็น ทีมล่าจระเข้จึงได้ระดมกำลังกันปิดล้อมและจับตัวของมัน โดยการใช้แหและเชือก ด้วยกำลังคนเป็นจำนวนมาก จึงสามารถปิดล้อมและจับตัวเจ้าจระเข้ยักษ์กระหายเลือดตัวนี้ได้ โดยจับมันไว้มัดติดกับริมตลิ่ง เพราะไม่สามารถที่จะนำตัวมันขึ้นจากน้ำได้ทันที เนื่องจากจระเข้มีขนาดใหญ่มาก วัดความยาวได้ทั้งสิ้น หกจุดหนึ่งเจ็ด เมตร หนักมากกว่า หนึ่ง ตัน สร้างความตกใจให้กับทีมล่าจระเข้เป็นอย่างมาก แต่การที่จับจระเข้ยักษ์ขนาดนี้ได้ ทั้งเป็นๆนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่อัศจรรย์เป็นอย่างมาก โดยการนำเจ้าจระเข้ยักษ์ตัวนี้ขึ้นจากน้ำ ต้องใช้กำลังคนถึง หนึ่งร้อย คน ชักลากมันขึ้นมา และจับมันมัดไว้กับรถลากที่ทำขึ้นเป็นพิเศษ ก่อนที่จะลำเลียงมันไปที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าบุนาวัน และตั้งชื่อให้มันว่าจระเข้ยักษ์โลลอง และไม่นานนักเจ้าจระเข้ยักษ์โลลองก็กลายเป็นดาวเด่นประจำศูนย์แห่งนี้ไปเลยทีเดียว เนื่องจากขนาดที่ใหญ่โตของมัน และประวัติอันดุร้ายของมันนั่นเอง ผู้คนต่างแห่มาห้อมล้อมดูจระเข้ยักษ์กันไม่ขาดสาย ต่อมาไม่นานนัก มีผู้เชี่ยวชาญจระเข้จากออสเตรเลียได้เดินทางมาเพื่อที่จะเยี่ยมชมและบันทึกสถิติของมัน ผลปรากฏว่าเจ้าจระเข้ยักษ์โลลองเป็นจระเข้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเท่าที่เคยจับได้ และมันได้ลงบันทึกไว้ในกินเนสบุ๊ก เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เจ้าโลลองก็ได้ตายลงด้วยภาวะปอดอักเสบและหัวใจล้มเหลว หลังจากที่ถูกจับได้เป็นเวลาสองปี ปิดตำนานจระเข้ยักษ์ระดับโลก เหลือทิ้งไว้เพียงเรื่องราวความดุร้ายและขนาดอันใหญ่โตของมันเท่านั้นเอง